สนับสนุนรายการโดย Supersports Number One Sports Store in Thailand
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Sport Inspired by Supersport กับผมนิวชัยพลครับ รายการที่ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับไปรู้จักกับกีฬาสุดโปรดยอดฮิตของเหล่าซุปตาร์ทั่วฟ้าเมืองไทยเลยครับ แถมผมนะครับจะไปหา trick เด็ด ๆ แล้วก็วิธีการเล่นที่ถูกต้องของกีฬานั้นๆ มาฝากคุณผู้ชมให้อีกด้วยครับ และซุปตาร์ในวันนี้ของเราครับ เป็นดีเจพิธีกรสาวมากความสามารถครับพี่พับสุธิดาครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าดีเจสาวคนนี้เนี่ยมีกีฬาสุดโปรดคือกีฬาอะไร ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พับสุธิดาพลาวงศ์นะคะสำหรับกีฬาที่ชอบจริงๆ แต่ก่อนเนี่ยเป็นคน extreme นะ ชอบทั้งปีนเขาดำน้ำ แต่เนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้ก็คือแก่โตลงแล้วนะคะ แล้วก็ไปเล่นอะไรพวกนี้ไม่ค่อยไหว ก็เลยจะเล่นกีฬาแบบชิลๆ สบายๆ จะเป็นโยคะมากกว่าในหมู่บ้านนะคะ ที่อยู่โครงการเดียวกันมีครูสอนโยคะนะคะ ชื่อว่าครูสุขเขาสอนเก่งมากๆเลย ก็เลยทุกๆวันนะคะ ก็เลยจะไปแวะเล่นกับเขาค่ะ
ช่วงหน้าพนักงานออฟฟิศทุกท่านห้ามพลาด กับวิธีการเล่นโยคะ เพื่อแก้อาการที่มนุษย์ออฟฟิศเป็นมากที่สุด
กีฬาโยคะนะครับถือเป็นกีฬายอดฮิตของสาวๆเลยก็ว่าได้นะครับแต่ผมอยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วหนุ่มๆก็เล่นได้เช่นกันครับและวันนี้ครับผมอยู่กับครูแบงค์ครับครูแบงค์สวัสดีครับ
สวัสดีครับเนี่ย
ครูแบงค์ผู้เชี่ยวชาญด้านโยคะจาก Absolute You
ครูแบงค์ครับวันนี้มีท่าโยคะท่าไหนจะมาฝากผมกับคุณผู้ชมครับ
ก็จะมีท่าที่สำหรับโรคหลาย ๆ คนเป็นก็คือ Office Syndrome ครับผม
ท่าแรกเริ่มเลยครับ
ท่าแรกเนาะให้เรานั่งลงก่อนเลยครับผม
หลังการเล่นโยคะทุกครั้ง อีกท่าที่สำคัญที่คุณต้องเอาใจใส่ นั่นก็คือท่าตายหรือท่าศพอาสนะท่าง่ายๆ แต่ผ่อนคลายได้เป็นอย่างดี โดยการนอนราบแล้วผ่อนคลายหน้าท้อง มือทั้งสองวางข้างลำตัว เหยียดเท้าให้ตรงแล้วหลับตา นอนนิ่งประมาณ ห้า นาที เท่านี้คุณก็พร้อมกับกิจกรรมต่อไปแล้วล่ะครับ
ท่านผู้ชมบ้านถ้าเกิดใครไม่เจ็บเข่าให้นั่งคุกเข่าได้นะครับเทพธิดาแต่ถ้าเกิดเราเจ็บเข่าให้นั่งขัดสมาธิก็ได้ครับขวาทับซ้ายหรือซ้ายทับขวาก็ได้เนาะเพื่อเลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นคือหลังล่างจะเว้าเข้าเล็กน้อย ยืดอกไปข้างหน้าครับเหมือนกับเชิดคอไว้คราวนี้เปิดหัวไหล่ด้วยกันก่อนคอบ่าไหล่คนที่เป็นกันเยอะยืดมือมาข้างหน้าครับและแบฝ่ามือออกนิ้วโป้งจะอยู่ข้างล่าง
ครับ
หายใจเข้าค่อยยกแขนขวาขึ้นมาครับของตัวเองนะประสานมือสิบนิ้วขัดมาบนข้อมือแล้ว หายใจออกมองไปข้างหน้าแล้วกำให้แน่นนะหายใจเข้าเข้าไปยืดแขนขึ้นแล้วเอาศีรษะไประหว่างไบเซปหรือกล้ามเนื้อแขน ยืดอกขึ้นครับแล้วเหมือนกับลิฟต์พลังงานยกพลังงานขึ้นยกอกให้ไกลจากก้นเลือดไปเลี้ยงที่สันหลังล่างและหัวไหล่หายใจเปิดปากออกยาวๆเข้าออกทางปาก นะฮะเราถอนหายใจยาวๆเข้าแมวท้องสูบสะดือเข้าไป อีกท่าหนึ่งนะครับเป็นท่าที่ป้องกันอาการเจ็บคอเวลาที่เราห่อไหล่โดยอัตโนมัติทำงานโดยไม่รู้ตัวให้เราค่อยๆจับข้อศอกด้านตรงข้ามผ่านแผ่นหลังครับยืดมือไปจับข้อศอกด้านตรงข้ามเลยครับเดี๋ยวผ่อนคลายหัวไหล่ไปข้างหลังและฉายหัวใจมาข้างหน้านะ หายใจเข้าเลยค่อยแหงนหน้าขึ้นก่อนแล้วยืดคอด้านหน้าก่อนหายใจออกพยายามกดอกมาชนคางและกดคางไปชนอกด้วยในขณะเดียวกันยืดต้นคอข้างหลังวาดศีรษะเป็นวงกลมเหมือนสัญลักษณ์แห่งความว่างศูนย์เนาะ
นี่ก็เป็นสองท่าที่วันนี้ผมแล้วก็ครูแบงค์นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับ วันนี้ขอบคุณครูแบงค์มากครับผมขอบคุณครับ
มานะครับผมมาครับเนี่ย
และในครั้งหน้านะผมจะเป็นกีฬาอะไรของซุปตาคนไหนติดตามให้ได้ครับ กับผมนิวชัยพลในรายการ Sport Inspired by Supersports สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ